สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกครับผมเกษตรผลครับวันนี้เดินทางมาหาน้องแชมป์นะครับน้องแชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องแชมป์นะครับเป็นผู้ที่ทำข้าวโพดนะข้าวโพดหวานนะครับ
โคตรหวานครับ
ข้าวโพดหวานในย่านนี้ต้องยกมือให้ว่าทำข้าวโพดหวานแล้วได้น้ำหนักนะครับได้ลูกฝักใหญ่
ครับ
ฝักใหญ่เนื้อแน่นนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ข้าวโพดกำลัง
กำลัง
เข้าเม็ดเลย
เข้าเม็ดครับ
เข้าเม็ดนะครับที่เราใช้มาก็จะมีตัวไหนบ้างเนี่ย
มีคีเวลจูริพัท
ครับ
เอนโตแล้วก็ยูริโก
ครับ ใบใบซัน
ไบซันเพิ่มสี่อีกทีครับ
เพิ่มสีนะเพื่อทำแป้งทำน้ำหนักนะครับให้น้ำได้น้ำหนักให้ได้แป้งนะครับ
ครับ ครับสี่ตัวนี้สี่ตัวนี้คือทำน้ำหนักแล้วก็เป็นหลักเลยแล้วก็ไบซันเราเสริมไปทำสี่ตัวรอบท้ายไป
เป็นเป็นหลักเลยเออเป็นหลักเลย อ่ารอบท้าย
ให้มันเขียวเพื่อที่ว่าต้องการตลาดดี
อ่าครับผม
เพื่อที่ว่าตลาดต้องการไม่ติว่าฟักเหลือง
อ่าฝากมาเหลืองนะครับถ้าใช้ใบซันแล้วก็มั่นใจเลยแน่นอนเลย
ครับ มั่นใจแน่นอนครับ
คือพูดง่ายๆว่าก็จะมีตัวคีเวลมีจูริพัฒน์นะครับ
เนี่ยชุดนี้ ชุดเนี้ยชุดนี้ครับชุดนี้คือทำน้ำหนักโดยตรงเลย
อ่าเอนโต ยูริโกครับอ่าทำน้ำหนักนะครับ
ลงฝักโดยตรงเลยครับ
ครับแล้วฉีดกี่ครั้งครับเนี่ย
สองครั้งครับ
สองครั้งในช่วงที่ข้าวโพด
ช่วงที่ออกแรกๆกำลังจะผสมอะครับรอบหนึ่งแล้วก็ผสมเสร็จอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งครับอ่าครับ
นั่นแหละครับ ตัวทำน้ำหนักเลย
ครับ ก็อยากจะให้พี่น้องสมาชิกนะครับได้มั่นใจว่านี่คือการทำข้าวโพดหวาน
ครับ
ที่มีคุณภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากสนใจครับวันนี้ผมเกษตรผลครับกับน้องแชมป์นะครับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการครับสวัสดีครับคุณแชมป์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ